โอเคพี่น้องรถใหญ่นี่เพิ่นมาสร้างให้บ่แม่นมีแต่เจ้ากับแตวนี่บ่เออเฮือนกับเฮือนเฮียงกันสิมาเมียนหม่องนี่
ได้นี่เนาะ
แม่น
โดยโดย
ก็ได้คุยกับพ่อที่
โอ้ได้คุยกับพ่อที่เพิ่นว่าแนวใด
โดย เพิ่นบอกว่าให้ตั้งใจ
เออเพิ่นว่าแนวใดนี่
ก็บอกว่าให้ฟังแม่บุญเพิ่นนำ
โอ้สู้ๆเด้อว่าติ
โดย
เอออาสู้เด้อซะเด้อ
โดย
อ่ะเปิดคลิปมาอีกบัดนี้ครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยอ้าวจังใดก็ให้แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็รอบคันที่ห้าคันใหญ่สบุญสิเอามาไว้ด้านข้างก่อนพี่น้องเนาะอากาศสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับซ่องแม่บุญมานี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะสิเอามาด้านข้างบาดนี้ เออ มาด้านข้างอีกก่อน หักไม้รถอันพ้นลงมาลูกๆ ให้มาเก็บไม้ออกกันลูก เดี๋ยวสิให้เพิ่นมาถอกนี่เพิ่น มาไว้ให้น้องเพิ่นเคลียร์ก่อนคันสิไปถอกพุ่นบัด มันสิส่วนนานแล้ว เพราะว่าสร้างเพิ่นต้องมาเฮ็ดเวียก โอเค เอ้าทรายหยังอ่ะ เอาไว้นี่ล่ะเนาะ ไว้ห้องนี้ พ่อ พ่อพ่อ เอาลงนี่บ่ทั้งใส่ แม่นแม่นเอาลงนี่แหละ ลงเลย โอเคพี่น้องรถใหญ่นี่คันที่ห้า เออ โอ้โธ่คันบักใหญ่เต็มคักปานพี่ช้าง โอ้ แล้วข้าวลูกอย่าข้าวเลยจังเก็บ โอ้ หักไม้ก็บ่อึดซ้ำสิต้มซ้ำใส่เอ้ย <laughs> เอ้ยไม่แต่หักไม้อันนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบสุดท้าย คันใหญ่ โดย โดยโดย โดย โดย เดี๋ยวสิขึ้นเบิ่งก่อนเดี๋ยวจังใดคันบ่พอเลยสิสั่งอีกเพราะว่ายังบ่ได้เมื่อดอก โดยให้ทั้งบักหลาเอามาถอกไว้อีกหลังนึง จะไว้ทั้งหลังบ้าน โดย นะ โอ้โหหลังใหญ่อยู่ได้เนาะ หักไม้หักยาพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่า ได้ไป รอบหน้าสิเอามาทั้งนั้น ให้น้องเพิ่นส่วนขึ้นไป เมื่อเคลียร์แล้วก็ โอ้ตัวกูดูกระเดอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกดังนี่เฮาสิให้มาไว้ทั้งพี่ ดูดิ ถือว่าคักอยู่เด้อนี่ พออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยพอ หอบเบิ่งก่อน เป็นยังไงเมื่อยบ่
สวัสดีเด้อ
โดยเมื่อยบ่
เรื่อย
เมื่อย เมื่อยก็พักอีล่ะบัดมีเหือมีแห้งแหละจังเฮ็ดต่อ ตัวนี้นะที่ว่ามากองไว้นี่คือย่านมันยุบลง หลังจากเฮาเคลียร์ตัวนั้นเบิดแหละ เฮาก็มาหน้ามาอย่างเดียวสร้างเพิ่นสิมาเทคานให้มันสำเร็จบัดนี้ อย่าเฮาเมื่อยเฮาก็พักบัดเฮามีแห้งเฮาก็เฮ็ด บ่แม่นว่าเมื่อยแล้วบ่พักเด้ ตายเด้ <laughs> เวลาเฮาเมื่อยเฮาก็พักซะก่อน กินอิ่มอยู่บ่ข้าวเช้า ลูกเต้าเฮาเวลาเขานั่นก็ช่วยกันอีหล่ามาช่วยแม่แหน่ว่าสิ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่ลูก ทางนั้นตัวนี้เต็มแล้วก็ นี่แหละนี่ป๊อเบิ่งนี่หางไม้นี่เก็บกองไว้จูดไว้ดังไฟ เพราะว่าเพิ่นจกในป่ามันก็สิแบบนี้แหละ บ่เป็นหยังดอกสู้ๆเพื่อเฮือนงามเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้เฮือนเฮา
โดย
คันแม่บุญมาเฮ็ดแล้วเป็นเฮือนแม่บุญนะ <laughs> เฮ็ดเอาเพิ่นซื้อให้เฮาเฮาก็ลงทุนลงแฮงเอาเพิ่นออกเงินเฮาออกแฮง
โดย โดย
บ่เป็นหยัง ดีแล้วบุญวาสนาหลายเด้จึงได้มีผู้ใหญ่มองเห็น บุญวาสนาบ่มีนี่ผู้ใหญ่มองบ่เห็นไดคนเบิดบ้านเบิดเมือง บ่แม่นมีแต่เจ้า เห็นบ่เพิ่นมาสร้างให้บ่แม่นมีแต่เจ้ากับแตวนี่บ่ เฮือนก็เฮือนเฮียงกันอีกนี่บุญวาสนาถือมาร่วมกันแต่คราวชาติตะกี้พวกเพิ่นน่ะ มันก็เลยได้บัดนี้ แต่สิสำเร็จส่ำใดนั่นก็ติดตามเบิ่งเฮาก็ได้เพิ่นเฮ็ดให้ส่ำใดก็ดีใจแล้ว
ตามสำนั้น
เนาะล่ะเนาะ <sighs> พายุมันลมคันมันร้อนคือวังซอง
ซึ่งร่มซึ่งบด
แม่น 2-3มื้อคือหลังคือเจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอก
แม่น เอ็ดบดออกมานี่กันเรื่อง บดเป็นบด
เจ้าว่าเฮ็ดบ่ท้องใสเบิ่งบ่คักบ่จักตัวนมมันก็มีบ่จัก
ก็ บ่ได้หาแบบว่าถ้าหาก็สิพ้อโตอ่อนตัวหยัง
โอ
แบบย่างมาธรรมชาติ
ก็เสียดายเนาะพ่อตอนมันดอกซ้ำมัน อันนี้ป๊าดก็คือสิคักอะ คือสิคักหลาย
แล้วก็นี่ก็สิเงาเฮ็ดบดนี่ตอนนั้นบดออกเฮ็ดบดนี่
แม่นๆๆๆอ่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งป๊าดเบิ่งเดี๋ยวแม่บุญสิออกมานั่นลองเบิ่งก่อน
เริ่มออก
โดยมาไว้เพื่อว่ามันยุบ
อ๋อ
แบบเวลาเราบ่มน้ำ
แม่นๆโดยสบายดีเด้อทางบ่อไล
โดยสบายดี
ทางอาจารย์โดย
สวัสดีพี่น้องโดย
เพื่อว่าหดน้ำหดหนังมันยุบลง
นั่น
คากอยู่ดิน
หากไม้ยังได้
มันแบบว่า
อันนั้นสิว่าแบบยุ่งกันมากับบ่เนาะ
เพื่อเฮาชวนเฮาหยังขึ้นเด้อาจารย์เฮาหดน้ำ
ก้อนบ่ได้ใหญ่เนาะ
เก็บออมไว้
แม่น
เผาถ่านก็จะบ่ได้แยกนี่เพื่อบวชในนี่ซะ
<laughs> เอาแม่
โอ้ให้ว่าทั้งใส่เพิ่นซะเพิ่นอยู่ใกล้
แต่ว่าต้องใช้เผาถ่านติ
<laughs> เลย ผู้ดีว่าสิเอามาไว้ขึ้นห้องนี้ว่าสิไปไว้ทางหลังหันหลังนึงอ่ะ
ได้ ว่างอยู่บ่บ่ทั้งใส่
ก็บ่ว่างแล้วเฮ็ด ดิ้น
บ่ว่างอยู่
สิชวนเราไปใช่เด้บัดนี้เฮ็ดหัว
บ่ว่าสิให้เราไปยกตะข่ายลงให้ชาว
โอ้ ไปว่างแล้วยกตะไคร่
ทั้งสาว ยกให้ทั้ง
โอ
ซอยสแตลเพิ่นนะบ่มีผู้ยก
้ ไปรถล่ะเอ้ย
ยกรถตัวรถบ่
ยกลงแต่รถไว้ให้ส้แตล
โอ
โดย
ได
ได้อยู่บ่
ว่างอ้ยู่ได้อยู่ คือว่าแบบว่างในนั้นนะ
<laughs> มันว่างเฮ็ดเวียกช่วยได้อยู่
ว่างอยู่บ่น้องน้ำฝน ว่างอยู่ติ
ว่างว่างเบิดมื้อน้องน้ำฝนว่ะ
ว่างหมดมื้อติ
ว่างเบิดมื้อตอนนั่งนี่แหละตอนเฮ็ดเวียกแม่นบ่ว่าง
เอ้าบ่ได้ว่าสิยกแต่มันบ่มีผู้จับกล้องหั้นนะก็เลยว่า
โอ้
อยากให้ทั้งว่าทั้งใส่
เป็นหยังเดี๋ยวข้อยสิเป็นมือกลองให้ก็ได้
อาจารย์เป็นมือกล้องบ่
แม่สิเป็นมือกลองให้บ่าวไลเนาะ
โดย ค่อยแล้วว่าเสียงจักเจ้าดังแม่นแม่นอยู่
บ่
โดย
ไปยกช่อยหนึ่งกว่าสารน้ำพล
ไปหามดิ
ไปหามหนึ่งกว่า
โดยอ่ะซะ
ไป
ไป
จักเล็กจักน้อยเด้อสาวบุญเด้อ
โดยโอเคตามสบายเด้อ โดยให้เพิ่นไปยกตะไคร่ตะนางก่อนพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นไปยกไปย่อก่อนช่วยกัน โอ้ทางแม่เฒ่า
ไว้เมียไว้
โอ้สิมามาอีหล่ามาพี่ลูก
ไว้
อ่านแม่เฒ่าเอิ้นเลย
ที่ไหนหนึ่ง
อ่าน มามามาซอยแม่เฒ่าลูกล่ะ
อย่ามาเอาก็ต้องรถเลย
เอ อโอ้แม่เฒ่าก็ได้ ทั้งนุ่งชิ้นทั้งนุ่งชงแม่เฒ่าก็ได้ กินบัดกันลูกจังเฮ็ด กินบัดกัน สบายดีป้าลุงกัน กินบัดได้มาซอยแม่เฒ่าเด้อลูกเด้อ บ่เมื่อยบ่
ออกใหม่
อ๋อ โอ้แบกไว้หั่นบ่ โอ้เพิ่นแบกตะนางไว้หั่นพี่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่งกัน ทางว่าไล่ซื้อตะไคร้มาให้
ยกไปได้ไหมทำไปได้ บอก
เราบ่ได้ติหันตินี่ได้ไหมคะ
อ่ะเอากระดาษตุก ความทางตุกจำเลย
อืม แม่เฒ่าเราเว้าหยังอะนะ หึ บอกอีละ สิเอาไปหยังบัดนี้
นี่
ฮะนี่บ่แม่เฒ่าบ่
ก่อนตะการตุ
ฮะ
บ่เยิมติเด้อ้
โอ เราใส่หลานเรา
กลางว่าไอ้ชวนไอ้เนี่ยไอ้นี่
อืมอืมอืม
นี่ผมไอ้ตัวไหน
อืม
เอ้า
กินเบิดก่อน คือนุ่งหลายชั้นแท้ ฮะ นุ่งทั้งชิ้นนุ่งทั้งช่องกู <laughs>
นุ่งชงไหนนุ่งชิ้นไหน
มันหนาวติ
มันเย็น
พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อง
แต่การลองเกี้ยเด้อ
อ่ะมาเลยพี่น้องเอ้ย สิให้เพิ่นเอาเข้ามาด้านในพี่ เด้อวันนี้เด้อ ข่อยเอาดินไว้หมองนี่
โดยโดยโดย
เพราะว่า
เพิ่นก็มา
โดย สิมาเมียนหมองนี่
ได้นี่เนาะ
แม่น
โดยโดย
อย่ามาอย่ามาแม่นบ่เนาะบ่ไร
นี่ก็ได้นะเพราะว่าเอาไม้มันใกล้ๆได้ครับมันนั่น
โดย แม่นโอเค
โอเค
พอไว้ท้องใส่ส่วนเขาทั้งหลังมันนี่ เอ้
เป็นทางไหนบ่ร้ายมันได้
ตัวนี้มันลดน้อยเด้ ตามกกเสาพอแห้งแล้วนะ
ลังแต่ลังละเท่าไรนี่สบุญ
ตัวนี้นะ350,000หลังข้างนั่นนะ400,000 คันนี้รถน้อยแม่นคันมันมีคันน้อยคันใหญ่เด้
ข้างนั่นน่ะ 400,000บ่ ทั้งเบิดนี่มีจักลังนี่
หาก็ได้11รถนี่
11รถ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเอามาเข่าตัวนั่นก่อนเดี๋ยวสะเบิ่งก่อน <laughs> ชาวบุญแล้วให้ยันดินวัดก่อนบ่ <laughs> น้องแตวยันบ่ได้อยู่ <laughs> เนี่ยเพิ่นสิมาใส่พี่บัดนี้ เดี๋ยวเอามาใส่พี่ก่อนเดี๋ยวคันกะเบิ่งคันนั่นน่ะสิบอกใหม่เด้อ โดยเอามาใส่พี่ก่อนบัดนี้
บ่ได้พากินข้าวบ่
กินแล้วเราอ่ะ กินแล้ว
โอเคฉันไม่เอ้ยชาฉันยันดินบด ลายว่าดินนะ
เบิดแล้วว่าสิโดยสบายดี
โอเคแล้วอ้าปากกระโปงอยู่รอเกอร์อยู่อ่ะ
ว่าสบายดีเด้อโดยยันดินเบิดว่ะ
โอเค
อ๋อบ่ถูกมืดฝนมาเนาะ
บอกว่าเจ้าจะเอาจะขั้นเราอ่ะ
บ่ถูก
แต่ว่าของเจ้างามงามบัดนี้ยังงามหรอนั่นว่างามดังนางกลัวบัดนี้
อันทั้งที่ฝนตกมาโดดยากได้ทางเนาะมืดฝนซ้ำ
บ่ได้แล้วฟ้าอากาศเนาะ
แม่น แม่นแม่น
สันบัดนี้
แม่น
เป็นของเฮาแล้วสันแต่เว้ยเรายาเราดีใจ
นี่ เดี๋ยวเราให้น้องท้องใสเพิ่นสะเบิ่งก่อนกะมันบ่พอแล้วจังสิเพิ่มอีก
มันก็ไม่ได้เลยอะไรเนาะ
โดย
เพราะว่าโดนในห้องเพื่อนก็เต็มหมดแล้ว
นั่นแหละจะให้น้องเพิ่นสะเบิ่งก่อนว่าเด้ออ่ะขอตัวก่อนโดย
โดย
หากะ หากะได้11รถพี่น้องเดี๋ยวสิให้ทั้งน้องท้องใสสะเบิ่ง คันว่ามันบ่พอจังใดเดี๋ยวสุดท้ายเฮาจังให้เพิ่นมาถอกไว้แถวนี้อีก เพราะว่า นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮากับ มันบ่มันย่านมันบ่พอเด้สบุญกะว่า มันบ่พอ เพราะว่าตัวนี้มันสิลุบแห้งเนาะบางทีสบุญสิเอามาไว้นี่อีกรถหนึง สิเอามาไว้ห้อมนี่อีกรถหนึงแม่นละ ให้มันเป็น12รถ มาไว้บนนี้รถหนึ่งแม่นแล้วเอาไว้เข้าหมองนี่นี่มันบ่เต็มแน่นอนพี่น้องเอ้ย เนาะ จึงได้ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะทั้งสบุญกะขอบบุญขอบคุณไปทางไอทีที่แนะนำให้เอาดินพี่น้องเอ้ยโอ้ยย่านแต่บ่ได้ ย่านแต่บ่ได้ได้ว่าโทรนำโทรนี่อยู่ได้ ย่านนั้นบ่ได้ขี้ดินมาใส่ทางอัน เพื่อนน้องน้ำฝนทางไอทีเพิ่น แต่ว่าผู้จ่ายเงินนี่ก็อีกผู้หนึ่งนะพี่น้อง ผู้ไอทีนี่เป็นคนตั้งเสาเนาะกับเอื้อยน้อย แต่เพิ่นก็ย่านบ่ได้แนะนำเฮาจังสั้นจังซี่ออกความคิดความเห็นพี่น้องเอ้ย มีแต่สิให้ทางน้องเพิ่นเคลียร์ เดี๋ยวทางสร้างเพิ่นก็ คันน้องเพิ่นเคลียร์แล้วมื้ออื่นสร้างก็มาลงมือได้เด้นี่ จังใดเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวให้ทั้ง ผู้ทั้งเบาไล่เพิ่นเอาอันตานางมา บัดนี้ โอ้ เคลียร์เคลียร์ใจละ เมื่อยบ่ฝน เมื่อยบ่ ฮะ
ตอนนี้มีกำลังใจแล้ว
ได้ก็มีกำลังใจเห็นจังได
ก็ได้คุยกับพ่อที่
โอ้ได้คุยกับพ่อที่เพิ่นว่าแนวใด
โดย เพิ่นบอกว่าให้ตั้งใจ
เออเพิ่นว่าแนวใดนี่
ก็บอกว่าให้ฟังแม่บุญเพิ่นนำ
โอ้สู้ๆเด้อว่าติ
โดย
เอออาสู้เด้อซะเด้อ
โดย
เออได้คุยกับพ่อที่มีกำลังใจเพิ่มขึ้น
โดย
<laughs> โอเคพี่น้องเพิ่นได้คุยกับทางพ่อผู้ สิเฮ็ดเฮือนให้แหละเนาะเพิ่นซอยกันสมทบ เฮ็ด มีพ่อที่มีน้อยพวกนวลแล้วก็ มีทาง ตอนนี้มีแห้งเพิ่มขึ้นเลยน้องน้ำฝนนะ <laughs> โอ้ยบ่ได้เลยเมื่อยก็เศร้าได้อีหลาย <laughs> เห็นว่ามีกำลังใจก็ได้ สิ คันว่าห้องนี่มันเต็มมื้อแรงก็มาไว้ข้างนั้นเด้อล่ะเด้อมาทางหน้าก่อนให้สร้างเพิ่นมาเทคานลอยให้ก่อน หลังจากเพิ่นขันทางนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวพอสร้างเพิ่นนั่นเองเพิ่นดอกคันเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้ออื่นให้เพิ่นควัดออกตัวนี้ควัดออกพี่ก็ได้ แล้วเฮาจังคอยสวดมาเลย สิเอาอีกหลังหนึงนะ มาเจาะมาไว้แจนะมุมนั่นอีก ไว้ขึ้นทางนั้น กะพ่อนี่เบิ่ง เคลียร์ห้องพี่แล้วเลยให้ มาเคลียร์ห้องนี้บัดนี้ห้องนี้แหละรถมันอยากน้อย สิมาไว้อีกรถหนึ่งเป็น12รถ น้องน้ำฝนมีกำลังใจเพิ่ม โอ้เราบ่ทันเอิ้นนะ โอ้ย คอหักคอแล้ว โทรศัพท์ กำลังว่าสิอันขุดซอยน้องน้ำฝน ไม่กันสั้นเบิดไฟหัวซักกระเทียมกุนเนาะ แม่ว่าสิเคลียร์ซอยลูกนี่นะ เอาบาดนี้เฮ็ดจังใดเด้บาดนี้ <laughs> อ่ะถ้าเอารถสุดท้ายก่อนพี่น้องแล้วก็เอารถสุดท้ายแล้วก็สิจ่ายเงินเพิ่นไปเลยฝนเลย ทางอันพอที่โทรมาหาเจ้ากินนี่แล้ว ยันแต่บ่ได้ขี้ดินนำโทรแนะนำให้หาขี้ดินยันบ่ได้ จังใดก็แนะนำให้ได้ หาให้ได้ดินนั่นน่ะ ให้ได้ไวๆว่าซั่นอยากให้สร้างเฮ็ดให้มันแล้วว่าซั่น ลองเตะจกทางหลังได้ลูก โอ้เพิ่นเอาตะนางมาแล้วเพิ่นสิขังทางใดตะนางอะนะ
คันข้างหลังค่ะ
โอ้ขันทางหลังก่อน อ๋อ ต้องขันทางหลังก่อนติ ไผ <laughs> บ่ไผเข้าห้องน้ำนะ ฮะ บ่ยาว <laughs> บ่ตื่นเอายาวจะลบอยู่ห้องน้ำ เนี่ย เรามาออกมาช่องหาแล้ว <laughs> เอาเข้าไปน้ำกันซะนั่งคนละครึ่งหัน เออหันก้นใส่กันรถไป <laughs> โอ้ยดอกเอ้ยบ่าวยาวกับบ่าวตุน <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดกับคลิปนี้สบุญก็สิขอตัวจบก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าเนาะสิจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนขอบคุณขอบคุณไปทาง ไอทีเนาะที่ว่าแนะนำให้เอาดิน เดี๋ยวคลิปสุดท้ายพี่น้องเอ้ยจังสิขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ ที่จ่ายค่าดินให้เนาะโอเคพี่น้อง จังใดสักพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายด
โดยีสบายดี